มีใส่อย่างอื่นด้วยไหมคะ มีกล้วยมีอะไรอย่างนี้ด้วยไหม ไม่มี มีแต่ใส่ไข่อย่างเดียว อ๋อ
เซเว่นครับก็มาได้
อ๋อ ถ้าเกิดไปซื้อกล้วยมาใส่ให้ได้ อ๋อ โอเค โรตีนะคะ ทุกคนอุดหนุนแกหน่อยนะ แกเข็นไปแบบ เห็นแกเข็นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ทุกคนนะ เข้าไปในหมู่บ้านอูด้วยเนาะ วันนี้ก็เลยเดินออกมาเจอก็เลยอ่ะอุดหนุนแกสักหน่อย ธรรมดา13 บาท แต่ถ้าเกิดใส่ไข่ด้วย25 บาทนะคะ
ทำมาเสียงสถานที่
ฮะ
เสียนะที่สถาน
โอ้ยไม่ไหวกินอันเดียวก็พอ <laughs> กินไม่หมด เหมือนเคยเห็นเข้าไปในหมู่บ้านสุภาวันด้วยใช่ไหม แกบอกว่าถ้าเกิดจะใส่กล้วยไปซื้อในเซเว่นมาได้ แกใส่ให้นะ แกไม่มีใส่กล้วยนะทุกคน แกก็เดินทั้งวันเลยนะ ลืมถามลุงว่าสแกนจ่ายได้ไหมหรือว่าเอาเฉพาะเงินสด
จะทำมัน
สแกนไม่ได้ เอาเงินสดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปกดตังค์ให้
ครับ
ใส่ครับ เป็นคันรถเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคนนะ เดี๋ยวไปกดตังค์ให้ลุงแกก่อน
Muri tate tapuna po kya re.